สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งเนาะนี่ป้าก็ถ่ายให้ดูการทำงานของป้าลุง ตอนนี้คุณลุงก็กำลังตัดต้นกระเจียวหวานนะคะ จากแปลงนี้เนาะไม่เรียกว่าสวนหรอก มันเป็นแปลงเล็กๆนะคะ ที่เมื่อก่อนนี้เป็นแปลงดอกไม้ของป้า ทีนี้ป้าก็เลย เอ่อไม่ปลูกดอกไม้นะคะ เอาดอกกระเจียว เอาต้นกระเจียวหวานมาปลูกไว้กิน <laughs> แต่ว่าเวลาที่มันไอ้นั่นมันก็รกจังนะคะ รกมากเลย จนต้องตัดออก ไม่งั้นมันก็ไม่สะอาดแล้ว สักครู่นี้ป้าไปเอาอันนี้มา นี่นะคะ นี่นี่นี่เพราะว่าไม้ทางมะพร้าวมันเอาไม่อยู่ มันมันเกี่ยวไม่ได้ เนี่ยป้าถอนไว้เนี่ย พวกนี้ต้องเอาออก เครือเขาขึ้นเยอะ ใช่เล่นเลยนะเนี่ยคุณลุงเดี๋ยวพวกนี้พวกนี้เดี๋ยวกวาดเอาใส่โคนต้นไม้ก็ได้ที่ตัดหญ้าออกแต่ว่าที่เราที่เราดึงออกนั่นแหละที่มันเป็นเครือเยอะๆค่อยเอาออกไปทิ้งข้างนอก ที่เราถอน ค่อยเอาไปทิ้งแต่ที่ ที่ตัดมันก็คือกวาดใส่โคนต้นไม้ก็ได้ ใส่ลิ้นจี่ใส่โคนลิ้นจี่ใส่โคนเนี่ย มันต้องมีเสือแหละ ที่ทำได้ เหนื่อยจังเลยอ่ะ แต่ถ้าไม่เอา ออกนะ มันจะเป็นโรคแล้ว ไอ้พวกที่ ถอนถอนถอนจากเนี่ย ก็เอาออกไปทิ้ง แต่พวกนี้ก็เอาไว้ให้เป็นปุ๋ย ใส่โคนต้น โคนต้นเอาไว้เด้อ อยากคุณลุงที่ดึงออกก็ใส่ตะกร้าไปเลย อันนี้ก็รกอยู่ค่ะคุณลุงเดี๋ยว ใส่ตะกร้าด้วย คุณนะ
เพื่อสิเก็บไปนี่นะ
อันกันไกลไหมคุณลุง เออตัดจริงถึงมันหอยใหญ่มากนั่งพรเลย มันสิได้เปลี่ยนมันสิได้เปลี่ยน แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายคนวะ ป้ากับก้มๆเงยๆเฮ็ด เฮ็ดงานนี่ละพี่น้อง ก็ได้เฮียย้อนอยู่เด้อ โอ้เสื้อเสื้อหญ้าพี่น้อง แต่มาดึงออกน้ำมันกดใส่ว่าสีหอบได้ง่ายๆนี่ แต่หญ้ามันจะติดอยู่ โอ้โห โอ้โหเฮ้โอ้โหเฮ้ แล้วมันก็จะค่อยๆสะอาดไปแหละเนาะ คุณน่ะ ต้นเพิ่นกับเครือใหญ่ๆเลยพี่น้องอืม นี่เพิ่นกระถางดอกไม้ นี่ไปเบิ้ลล่ะ ที่ไหนๆก็มีหญ้าวัชพืชเต็มไปหมดเลย หญ้าวัชพืช ตัดไม่ได้เครื่องตัดไม่ได้ บางทีมันต้องถอน ถอนเอา โอ้ยน้ำ น้ำยังวะ ถึงมือคน เพราะว่าถุงมือบาง ถุงมือบางแล้วก็ยังต้องตัดถุงมือให้มันมีช่องว่าง เขี่ยโทรศัพท์ <laughs> มันเขี่ยพอได้ ถ้าไม่สัมผัสกับนิ้วมือนี่คือเขี่ยไม่ได้นะ นี่พี่น้องนี่ ป้ากระถอน ได้เยอะคือกันเด้ ต้องเอาไอ้นั่นมากวาด มือเสือ ต้องเอามือเสือมากวาดจ้า กระสันมันกระจี เถิบลงมาที่นี่หน่อยแม่โอ้เดี๋ยวก่อน ให้ป้ากวาดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะ กีดขวางทางเนาะเดี๋ยวค่อยลงไปที่นู่น เดี๋ยวป้าเห็นดูคุณลุง ตอนนี้คุณลุงก็ เข้าไปในในล็อกนี้ เนี่ยทั้งดึงเครือเถา เนาะ ทั้งดึงเครือเถาทั้งตัดแต่งกิ่งหมากเหลือง นี่แหละซุ้มนี้แหละ ที่รกมากๆแล้วเราก็ต้องดึงออก แน่ๆเลยมันจะได้สะอาด จะเปลี่ยนพี่น้องจะเปลี่ยน ตอนเย็นนี้โอ้โหตอนกลางคืนนี่นอนหลับ หลับ แต่ว่าแปลกมากเลย เคยเคยได้นอนดึกมันก็นอนดึกนะนอนไม่หลับนึกว่าเหนื่อยมากๆแล้วจะนอนหลับสบาย วัยชราก็คือวัยชราเนาะมันก็ไม่หลับอยู่ดี ป้าก็ตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นไปทำไปทำมาแป๊บเดียวก็เที่ยงคืนละ เออเนาะ เครือนี่เกิดบ่เป็นทีเป็นทางอยู่ไม่เป็นที่อีกละตำลึงนะคะความจริงแล้วตำลึงมันก็มีประโยชน์กินได้เป็นผักที่มีประโยชน์แต่ว่ามันมาเกิดอยู่ตรง หน้าบ้านแล้วก็ขึ้นบนไปบนต้นไม้แบบนี้ก็ต้องเอาออก ถ้าเกิดอยู่ตามรั้ว แนวรั้ว ข้างบ้านหลังบ้านก็โอเค เก็บกินได้แต่นี่ไม่ไปตามแนวรั้วนะขึ้นไปบนต้นฟ็อกเทลบ้าง ขึ้นไปบนต้นเพกาบ้างก็ต้องตัดต้องรื้อต้องดึงลงเนาะไม่งั้นต้นไม้เหล่านั้นก็ จะตายนะคะ ถ้าเครือเถามันไปคลุมมากๆเหมือนเหมือนมันไปขึ้นคลุมต้นลำไยของป้านะอยู่หลังบ้าน เออเนาะคลุมจนไม่เห็นยอดไม่เห็นใบของลำไยเลยนะมีแต่เครือของตำลึงใบตำลึงเต็มไปหมดเลยนะคะทีนี้เราก็ต้องจำเป็นสละตำลึงออกนะต้องดึงต้องตัดออก ลำไยจึงโผล่หัวออกมาได้ <laughs> จึงโผล่หน้าออกมาได้จึงสามารถ เกิดงอกงามไปได้นะคะตำลึงครอบครอง นี่เห็นไหม พอคุณลุงดึงออกจากแถวแถวนี้ มันก็เริ่มจะสวยสะอาดขึ้นแล้วนะคะ เอาออกไปเป็นที่เป็นจุดเป็นจุดนี่เอง ออกเป็นที่เป็นทางเป็นจุดเป็นจุด ก็ ประมาณนี้แหละนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวคุณลุงก็จะเก็บออกไปหลังจากตัดแล้วก็จะเก็บเศษตะกร้าออกไปทิ้งนั่นเอง ถอยกลับมานี่ เดี๋ยวป้าจะไป กวาดใช้มือเสือกวาดหญ้าอีกก่อนแล้วก็ถอนช่วยคุณลุงนะคะ ถ่ายดูไปเรื่อยๆจ้าสวัสดีค่ะ